สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำ ทุกท่านมารับชม เรื่องเกี่ยวกับลูกๆหลานๆ ของทุกท่านนะครับ เปิดหกกิจกรรมในโรงเรียนที่นักเรียนอยากให้ยกเลิกมากที่สุด มีกิจกรรมที่เราคิดไหม ทุกท่านก็น่าจะผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับผม สมัยเป็นเด็กเด็กๆสมัยเรียนนะครับ แต่ละวัน ที่ไปโรงเรียนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนี่นู่นนั่น เป็นเทศกาลแล้วก็มีกิจกรรมที่ต้องทำทุกวันเป็นประจำนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้สรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับชีวิตในโรงเรียนเติบโตไปด้วยกิจกรรมที่ออกแบบมา เพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์นอกห้องเรียน แต่ใช่ว่าทุกกิจกรรมจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากนักเรียน บางกิจกรรมถูกมองว่าน่าเบื่อ เกินภาระเกินไป หรือไม่มีประโยชน์จริงในชีวิตประจำวัน ทำให้นักเรียนหลายคนอยากให้โรงเรียนพิจารณายกเลิก โดยผลการสำรวจในครั้งนี้ได้ถูกสำรวจโดยทาง Rocket Media Lab ที่ได้ทำการสำรวจและสรุปข้อมูลออกมา ในหมวดหมู่กิจกรรมในรั้วโรงเรียน ที่นักเรียนอยากให้ยกเลิกมากที่สุด จะมีกิจกรรมที่เราคิดหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับผม เปิดหกกิจกรรมในโรงเรียน ที่นักเรียนอยากให้ยกเลิกมากที่สุด มีกิจกรรมที่เราคิดไหม เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เริ่มจากกิจกรรมที่หกนะครับ กิจกรรมวันพ่อวันแม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่ห้ากิจกรรมสวดมนต์ สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่สี่ ค่ายลูกเสือ สิบสามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่สาม เข้าค่ายธรรมะ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่สอง สมุดบันทึกความดี สิบหกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มาถึงกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ กิจกรรมที่หนึ่ง ก็คือ กิจกรรมหน้าเสาธง ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมหน้าเสาธง สมัย nai phon เป็นนักเรียนนะเป็นนักเรียนตั้งแต่ อยู่ชั้นปเลยนะ ก็เป็นนัก nai phon เป็นนักเรียนกิจกรรมอ่ะเป็นนักเรียนดุริยางค์นะครับ เช้ามา เช้ามานี่ ต้องไปขนเครื่องดนตรี เครื่องดุริยางค์ มาบรรเลงเพลงชาติ ตอนเคารพธงชาตินะครับ พอเคารพธงชาติเสร็จก็ต้องสวดมนต์นะสมัย nai phon อยู่โรงเรียนประจำนะอยู่โรงเรียนประจำนะครับ เป็นนักเรียนกิจกรรมแล้วก็ ทำทุกวัน ก็คือ เวลาอยู่หน้าเสาธงนี่เป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากนะครับ ตั้งแต่เคารพธงชาตินะครับ ต้องไปแต่เช้านะครับ ต้องกินข้าวก่อนเพื่อนตอนอยู่โรงเรียนประจำนะ กินข้าวเสร็จก็ต้อง รีบ ไปเตรียม เครื่องดนตรีเครื่องดุริยางค์นะครับ ว่ามันดังดีไหมใช้ได้ไหมนะ พอเตรียมเสร็จ ก็ไปยืนรอก็จะตั้งแถวไว้ต่างหากนักเรียนดุริยางค์จะตั้งแถวอยู่ต่างหาก นักเรียน อื่นชั้นอื่นก็จะเข้าเป็นแถวป หนึ่ง ป สองถึงป เจ็ดนะ สมัย nai phon ถึงป เจ็ด ก็ ครูก็จะบอกประกาศเสียงตามสายว่า ยืนตรงยืนตรงเคารพธงชาติ nai phon ก็จะบรรเลง เพลงชาตินะครับ ตอนนั้น nai phon ตี เขาเรียกเบลล่าระนาดเหล็กนั่นแหละครับตีระนาดเหล็ก ตอนแรกตีกลองมันยกไม่ไหวแล้วตัวเล็กมันใหญ่ ตีกลอง <laughs> กลองเบสดามเขาเรียกเบสดาม kick drum นะครับ กลองอันใหญ่เขาเรียก kick drum ภาษานักดนตรีเขาเรียกงั้น พอมาอยู่โรงเรียนประจำก็มีกิจกรรมอีก พอไม่ใช่พอมาอยู่โรงพอมาอยู่โรงเรียนมัธยมก็เป็นนักเรียนดุริยางค์เหมือนเดิม อ่า อยู่ตำแหน่งเดิมก็คือตีเบลาล่าก็คือระนาดเหล็กนั่นแหละครับ เคารพธงชาติ อยู่โรงเรียนมัธยมนี่กิจกรรมยิ่งยาวนานมากนะครับ หลังจากเคารพธงชาติเสร็จก็สวดมนต์สวดมนต์เสร็จ ครูก็จะอบรมนี่นั่น ทุกท่านก็เคยจะทุกท่านก็น่าจะประสบพบเจอมาแล้วนะ บางคุณครูประจำชั้นก็จะยืนอยู่แต่ละชั้นละชั้น เช็คนักเรียน ใครผมยาวไม่ตัดผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย ใครมาลาขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นกิจกรรมที่ นักเรียนในโรงเรียนปัจจุบันนี้ เขาไม่อยากจะให้มีอีก อยากให้ยกเลิก หกกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้ ก็นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติมติชม แนะนำ แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ